สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชงชากาแฟนะคะ ซึ่งจะเป็น อี พี ห้า นั่นเองนะคะทุกคนแต่ตอนนี้จะเป็นนมเย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นนมข้นหวานนะคะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็นมข้นจืดประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็พระเอกของเราก็คือน้ำแดงที่มันเป็นกลิ่นสละเอ่อยี่ห้ออะไรก็ได้ตามใจชอบเลย แต่ชมพู่ก็จะเลือกใช้เป็นเฮบูบอยที่มันเป็นยี่ห้อนี้ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นหรือห้างชั้นนำทั่วไปนะคะทุกคน ถัดมาจะเป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่ครึ่งหม้อเล็กแล้วก็มาใส่แก้วอยู่ตรงภาชนะสีนี้นะคะ แล้วก็พร้อมช้อนตักเอามาคนๆๆให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้ส่วนผสมขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ ก็จะเป็นหม้อเล็กประมาณเท่านี้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ใส่ครึ่งหม้อลงไปเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะไปต้มน้ำเดือดก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ทุกคน หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณเท่านี้นะคะ ทุกคน เห็นไหม ถัดมาก็จะเป็นน้ำหวาน กินสละนะคะ ใส่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะเท่ากับหกสิบมิลลิลิตรนะคะทุกคน ใส่สักหกสิบมิลลิลิตรนะ หนึ่ง สาม เสร็จแล้วนะคะทุกคน จากนั้นก็เติมน้ำร้อนลงไปนะคะทุกคน ครึ่งแก้วนะคะ ประมาณสัดส่วนของภาชนะแบบนี้นะ ครึ่งแก้วพอ เป็นนมข้นหวานนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะทุกคน ต่อไปจะเป็นนมข้นจืดนะคะ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย ลงไปในแก้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน นมเย็นนะคะ ที่มันเป็นสีหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยววิธีนี้ขั้นตอนไปตอนสุดท้ายนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากันเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเตรียมเทน้ำนมเย็นนะคะใส่ลงไปในแก้วนี้เลยนะคะทุกคน ประมาณสิบหกออนซ์นะคะ แก้วนี้กับน้ำแข็งนะคะ ถัดมาก็จะเป็นนมข้นจืดนะคะ เทลงไปนิดนึงนะคะ อย่าเทเยอะนะ เพราะถ้าเทเยอะมันก็ มันมันก็ไม่พอดีสัดส่วนของแบบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เสียบหลอดนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชงชากาแฟเป็นนมเย็นนะคะ ซึ่งวิธีนี้ทำง่ายมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็แล้วก็จากนั้นก็สามารถทำตามสูตรได้เลยนะคะ ว่ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ชมพู่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะทุกคน วันนี้ขอตัวนะคะ บ๊ายบาย